สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยการสื่อสารนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของหน่วยการสื่อสารกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนรู้จักกับเครื่องมือสื่อสารกันไปแล้ว และในคลิปนี้พาเด็กๆไปเรียนรู้กันค่ะ ว่าการสื่อสารมีประโยชน์อย่างไรบ้าง และก็เช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เราก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จักใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย
ฟังเพลงจบกันไปแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์และโทษของการสื่อสารกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประโยชน์และโทษของการสื่อสารนั้น ขอทบทวนเรื่องเครื่องมือสื่อสารกันก่อนนะคะ เด็กๆจะจำได้ไหมนะว่าเครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้าง เครื่องมือสื่อสารก็จะประกอบไปด้วย จดหมาย โทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ คอมพิวเตอร์ เป็นต้น ทีนี้เรามาดูประโยชน์และโทษของการสื่อสารผ่านเครื่องมือสื่อสารเหล่านี้กันเลยค่ะ ประโยชน์ของการสื่อสารข้อที่หนึ่ง การสื่อสารทำให้เราสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหว หรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆได้รวดเร็วมากขึ้น และทำให้เราได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากสื่อต่างๆด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่สอง สะดวกรวดเร็วต่อการติดต่อสื่อสารถึงกันได้ง่าย ไม่ต้องใช้เวลานาน ที่สำคัญยังสามารถติดต่อสื่อสารกันได้จากระยะไกล โดยไม่ต้องเดินทางไปหากันด้วยตนเองอีกด้วย และประโยชน์ข้อที่สาม สามารถสืบค้นข้อมูลหรือสอบถามผู้รู้ผ่านเครื่องมือสื่อสาร หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ เรารู้จักกับประโยชน์ของการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามารู้จักกับโทษของการสื่อสารกันบ้างค่ะ โทษของการสื่อสารก็อย่างเช่น สื่อบางชนิดอาจมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรง ดังนั้นเวลาที่เด็กๆรับชมก็ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ การใช้สื่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ สื่อเหล่านี้จะมีแสงที่เรามักจะเรียกง่ายๆว่าแสงสีฟ้า หากเราจ้องเป็นเวลานานเกินไป จะทำให้ตาพร่ามัวและเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาที่เด็กๆใช้สื่ออุปกรณ์หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ควรมีกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ไม่ติดมากจนเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้สายตาของเราเสื่อมสภาพลงแล้ว เด็กๆก็อาจจะพลาดการทำกิจกรรมสนุกๆ ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆได้นะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวประโยชน์และโทษของการสื่อสารที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ สำหรับในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันเปิดเรียนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ